ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group
สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะแวบไปหาดใหญ่ ใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงนิดๆนะไปหาดใหญ่ ไปดูกันที่หาดใหญ่ ว่าจะมีร้านอะไรที่ว่าเด็ดๆบ้างนะอันนี้เดี๋ยวคนท้องถิ่นที่โน่นจะพาลงไปครับ พอมาถึงโรงแรมนะฮะเราก็เข้ามาทานอาหารในโรงแรมก่อนเลย ก็เป็น drink เขาใช้ชื่อว่าต้มยำทุ่งระโนดนะฮะซึ่งมันเป็นม็อกเทล ลองดูกัน มันเป็นม็อกเทลที่มีความรู้สึกว่าเข้าไปกระตุ้นต่อมลิ้นได้ดีมากเลยคือมันมีกลิ่นความหอม ซึ่งมองเห็นเครื่องต้มยำเยอะๆที่เคยกินแต่อร่อยครับ เดิมจานแรกออเดิร์ฟก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
กลือโป๊ะครับผมเป็นข้าวเกรียบปลาของทางปัตตานีนะฮะโดยเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นอาหารทานเล่นนะฮะก่อนที่เราจะทานอย่างอื่นเข้าไป
อ๋อเป็นอาหารท้องถิ่นเรา
ใช่เป็นอาหารท้องถิ่น
อันนี้ก็เป็นปลา
อันนี้เขาเรียกปลาดุกล้าแต่ไม่ใช่ปลาล้านะฮะชื่อเดิมของมันเนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำว่าปลาดุกหลาหลาคือการเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาทาแล้วก็ไปตากแดด
ปลาดุก ปลาดุกหลา
ปลาดุกหลา
ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของทางใต้
เป็นอาหารท้องถิ่นใช่ครับ
หาดใหญ่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นแกงส้มปลากระพงสามน้ำใส่ยอดมะพร้าวกับตัวลูกเขาคัน
อันนี้นะ
อ่า
ครับอันนี้เป็นแกง
อันนี้คือแกงคั่วหัวโหนดทางอำเภอระโนดนะฮะจะมีต้นตาลนี่เยอะ
ต้นโหนดนี่คือชื่อภาคกลางก็คือต้นตาลแต่ที่นี่คือต้นโหนด
มัน ต้นตาลใช่ครับคือต้นโหนดครับตัวหัวโหนดมันจะมีความมันความหนึบต้องลองชิมนะ
สรุป ครับสรุปคืออาหารที่นี่จะเป็นอาหารท้องถิ่นซะส่วนมากถามว่าหากินได้ทั่วไปไหมก็ไม่ง่ายใช่ไหมฮะถ้ามาถึงหาดใหญ่ทางใต้เนี่ยแต่ที่เนี่ยมีอาหารเหล่านี้รองรับจากที่ลุงมาเนี่ยครับ
ถูกต้องครับ
จากการที่เรามาหาดใหญ่เนี่ยแล้วลุงแวะทานร้านเนี่ยซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวหาดใหญ่หรือทางใต้ทั้งนั้นเลยซึ่งตะกี้กินแล้วเนี่ยทุกเมนูลุงคิดว่าโอเคนะราคาก็ไม่แพงมากนักมีความรู้สึกว่าเขารวมทางอาหารใต้เอาไว้ได้ดีทีเดียวครับสำหรับร้านนี้เลย ครับหลังจากทานข้าวเสร็จตะกี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจกันว่ามากันที่นี่ก่อนเลยด้านหลังลุงเนี่ยฮะเป็น เจ ดี สแตนเลส ซึ่งบอกว่าเป็น เจ ดี แห่งเดียวในโลกอยู่บนเขาคอหงส์หาดใหญ่ครับพอดีลุงมาช่วงเย็นหน่อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ขึ้นมาดูครับ เราก็มาเดินเข้ามาที่ใต้ฐานเจดีย์สแตนเลสนะฮะซึ่งสร้างไว้เหมือนเป็นเขาวงกตคือเข้ามาเนี่ยจะสามารถออกได้ทุกช่องทางครับ แล้วเราก็มาที่หน้าผาซึ่งสามารถชมวิวเห็นเมืองหาดใหญ่ทั้งเมืองเลยครับสวยมาก แล้วก็มาแวะร้านดังอีกร้านหนึ่งซึ่งก็เป็นอาหารท้องถิ่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีคือร้านเค้กแต่เขาเอาจำปาดะมาทำเป็นเค้กฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันครับ โอเคเราทานเค้กจากร้านเค้กแล้วที่มีส่วนผสมของจำปาดะเรียบร้อยเราจะไปต่อไปตอนนี้ก็คือร้านสตูอะซึ่งร้านสตูเนี่ยเขาโด่งดังมากเขาบอกว่าเป็นร้านสตูเก่าแก่ใช้กะทิเป็นส่วนผสมเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกเลยหรือเจ้าเดียวผมอันนี้ยังไม่ทราบเพราะลุงไม่เคยมาที่นี่แต่ว่าคนท้องถิ่นบอกว่าต้องมาลองให้ได้และอีกอย่างหนึ่งร้านเนี่ยโด่งดังเพราะว่าทางนิตยสารโวกมาถ่ายแบบที่ร้านนี้มีมุมให้ถ่ายยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครั้งลูกค้าก็จะมารอทานซาลาเปาเขาก็ยังไม่มีแต่ถ้าซาลาเปาเขามีแล้วเขาจะแจ้งขึ้นป้ายไว้ว่าซาลาเปาสุกแล้วครับนี่เลยฮะ ที่นี่ก็เป็นสตูนะฮะสตูที่ใส่กะทิ ขายดีมากครับ
มีหมูมีไก่เครื่องในหัวใจตับม้ามไส้เลือดค่ะ
ที่นี่เปิดมาทั้งหมดประมาณกี่ปีแล้ว
แปดสิบเก้าสิบปีแล้วค่ะ
ฮะเก้าสิบปีนะ
ลูกที่สาม
มันก็เป็นสตูหมู กับเครื่องในนะฮะเป็นสูตรไหหลำเก่าแก่ซึ่งไม่ใช่เป็นแบบน้ำข้นนะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำใสคือมีกลิ่นกะทิบางๆแล้วมันก็มีเป็นเครื่องเคียงที่เป็นหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้น้ำเนี่ยราดถือว่า โอเคครับอร่อย อร่อยอะสรุปแล้วถ้าลุงมาที่นี่ลุงก็คิดว่าต้องแวะที่นี่ทุกครั้งถ้ามานะฮะ อร่อยครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
ถนนนางงามเนี่ยฮะในสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นถนนเส้นเก่าแก่แล้วก็เป็นแหล่งชุมนุมอาหารโบราณพื้นถิ่นของทางสงขลาครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเขาคือถนนนางงาม อันนี้ก็เป็นร้านขนมไทยบ้านจงดีนะอันนี้ก็ถือว่าทางจังหวัดให้เป็น original ในเรื่องขนมสัมปันนีทองเอกซึ่งเป็นเอกลักษณ์แรกๆของร้านในสงขลานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณแถวถนนนางงามซึ่งสามถนนติดต่อกันมีถนนนครนอกนครในนะฮะเราก็เข้ามาดูซึ่งเป็นร้านหรือเป็นบรรยากาศโบราณที่เก่าแก่ซึ่งเป็นเหมือนกึ่งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของชาวสงขลาครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าหับโฮหินอันนี้ก็เป็นเหมือนกับโรงสีแดงเก่าแก่ของทางสงขลาเขาเลยฮะ อยากจะบอกเลยนะว่าสงขลาเนี่ยมันก็เป็นเมืองฮิปอีกที่หนึ่งที่สำหรับแบบให้คนมาเที่ยวมานั่งเล่นชมวิวกันได้เรื่อยๆนะฮะ มัสยิดที่เห็นเนี่ยนะคือที่สงขลาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนทัชมาฮาลสวยงามมากอยู่ด้านหลังเนี่ยอยู่ในตัวเมืองสงขลาเองครับนะครับดูแล้วสวยงามนะ ครับวันนี้นะลุงมาถึงหาดใหญ่ที่หาดใหญ่เนี่ยปกติไม่มีการจัดแบบเป็น chef's table ที่มีเชฟระดับมิชลินมาทำนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ห้องอาหารสวาเนี่ยเขาจัดเป็นมิชลินหนึ่งดาวโดยเชฟหนุ่มแห่งร้านชิมบายวิสดอมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับสำหรับคืนนี้นี่คือจุดประสงค์ที่ลุงมาหาดใหญ่ครั้งนี้ครับ อันแรกเลยเป็นเมี่ยงปลาดุกล้านะแล้วก็ผัดพริกขิงแล้วก็ทาร์ตไข่ข้อคำแรกเลยก็คือนี่เลยครับเมี่ยงปลาดุกล้าครับ เนี่ยทานเลยการทานมิชลินก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ที่สองนี่ครับเป็นตามเมนูบอกว่าเป็นกลือโป๊ะผัดแห้งนะฮะ แล้วก็นี่เลยเป็นทาร์ตไข่ข้อครับ นี่ก็เป็น oyster นะ
สวยเลย
ชีสแล้วตอนนี้เป็นกั้งกระดานนะฮะ อันนี้ก็เป็นกั้งกอและแบบสวาครับ รสชาติจัดจ้านเลยนะแบบเผ็ดเลยครับ จานนี้ก็เป็นซุปกุ้งเกาะใหญ่ครับ นี่เป็นปลากระพงสามน้ำราดด้วยซอสเดอบรัง อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นไวน์แดงครับ เนื้อตุ๋นไวน์แดงจานนี้นะอร่อยมากได้กลิ่นความหอมของทรัฟเฟิลความตุ๋นนุ่มเรียกว่าแจ๋ว นี่เป็นขนมหวานนะของเชฟยานิสทำเป็นเหมือนแบบซิ
เป็นเป็นฮาวาน่าซิก้า
ก้าเลยซิก้าฮาวาน่านะฮะอร่อยมาก ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งในการที่มาทาน fine dining ในฝีมือของเชฟมิชลินคือเชฟหนุ่มนะผมถือว่าโอเคฮะเป็นการเปิดมิติใหม่วงการของอาหารมิชลินที่ว่ามาเปิดทำอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ย อีกหน่อยก็ต่างจังหวัดก็จะมีการเปิดแบบนี้อีกมากมายเลยถือว่าดีครับโอเค ครับวันนี้ก็มาถึงนี่เลยกลางเมืองหาดใหญ่ก็มากินอาหารตอนเช้าเนี่ยมาทางใต้ฮะก็อย่างว่านะก็ต้องติ่มซำอยู่แล้วแล้วเราวันนี้ก็ลองมาร้านเก่าแก่ของเขาก็คือร้านอาม่าติ่มซำครับอยู่ข้างหลังลงนี่เลยนะอาม่าติ่มซำแล้วยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงซึ่งเป็นร้านของคนท้องถิ่นที่หาดใหญ่ที่เขากินกันครับ ติ่มซำที่นี่ก็เป็นสไตล์ติ่มซำสดนะฮะซึ่งเขาก็จะแช่ไว้อยู่อย่างเงี้ยแล้วเราชอบอันไหนเราก็มาเลือกเลือกแล้วเขาก็นำไปนึ่ง พอเราได้แล้วก็มาส่งนำไปนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ก็จะไปเสิร์ฟกันที่โต๊ะครับ อันนี้ก็เป็นร้านนึ่งของเขานะฮะ นี่ก็เป็นขาหมูสูตรอาม่าซึ่งไม่ได้วางอยู่ในซึ้งนึ่งนะต้องสั่งเองต่างหากครับ นี่เป็นขาหมู ขาหมูอร่อยมากครับลองดูมาแล้วต้องสั่งนะครับ ครับก็บอกเลยนะว่าร้านเนี่ยนะฮะคนค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ขณะที่ลุงมาทานนี่เป็นวันธรรมดานะถือโอเคครับเข้ามาหาดใหญ่ลองมาร้านนี้ได้เลยนะฮะร้านอาม่าครับโอเคเดี๋ยวไปต่อวันนี้จะไปให้ครบสักหลายๆร้านหน่อยว่าอร่อยแค่ไหนนะ นี่เลยครับข้าวหมูแดงชินกิจสาขาซีกิมหยงเขาเรียกว่าเจ้าเก่าหน้าหอนะฮะ ก็เป็นร้านในตำนานของคนหาดใหญ่ที่เขากินกันมาห้าหกสิบปีแล้วฮะถือว่าถ้ามาหาดใหญ่แล้วหาอะไรกินง่ายๆคล่องๆก็มาได้เลยร้านนี้หมูแดงชินกิจ พอกินอิ่มแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปไหนต่อล่ะ งั้นเดี๋ยวร้านตรงข้ามนี่แหละที่ลุงจะกินอีกร้านเดี๋ยวเราไปดูกันครับร้านตรงข้ามหมูแดงนี่เลยละนี่เลยร้านดังอีกร้านหนึ่งครับว่อนบักกุเตซึ่งเราก็อาจจะเห็นอยู่ในกรุงเทพมากมายแต่อันนี้คือร้านต้นตำรับของเขาอยู่ที่สงขลาเอง อันนี้เรามาถึงหาดใหญ่แล้วนะตอนนี้เลยแล้วก็บอกเลยว่าก่อนกลับเราก็ต้องมาแวะที่เนี่ยคือตลาดกิมหยงซึ่งเป็นของนานาชนิดซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นของทางใต้จากมาเลต่างชาติเนี่ยจะเริ่มต้นที่เนี่ยแล้วก็จะไปขายที่คลองถมหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูคร่าวๆกันเลยนะตลาดกิมหยงหาดใหญ่ครับ ครับเป็นพวกขนมสมัยก่อนที่เขาบอกว่ามาขนมหาดใหญ่นี่ฮะเป็นตลาด โอเคครับวันนี้คลิปนี้ที่ลงมาหาดใหญ่นี่นะฮะเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปตรงนี้ในตลาดกิมหยงแล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหนดีแต่คิดว่าคงจะมีการเดินทางอีกในเร็วๆนี้นะฮะ
ชิมไปทั่วโลก